ไข้ที่อยู่ในสนามตรงนี้อย่างเช่นอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่รุนแรงแต่ว่าติดเชื้อมากักตัวก็มาฟอกที่นี่เลย ดังนั้นไม่ต้องจริงไม่ต้องไม่ต้องหนักมากก็ได้ก็เข้าไปใช้ที่เดียวกันมันเลยแน่นมากแล้วสิ่งเขาทำคือต้องเตรียมการเป็นปีนึง เพราะว่ามันผ่านเข้าไปถึงที่คนไข้ปกติอยู่งั้นสิ่งที่เราทำคือไปฟอกที่เป็นหอผู้ป่วย ที่เป็นโควิด
ไม่ต้องจำเป็นต้องหรูหราเลย
เนี่ยเขาไม่ยอมใส่แมสไม่ยอมฉีดวัคซีนเขาก็ตายเยอะ
เนี่ยตอนนี้ตายเป็นวันเจ็ดแสนเนี่ย
แต่ที่ที่อเมริกานี่คนที่ติดส่วนใหญ่
ถอยก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นธรรมดา
แต่นี่เนี่ยก็เตียงเข้าไปในนี้นะ
ยิงทางนี้
เออเออยิ่งย้อนหน่อยเลย
เพราะตอนนี้
เดี๋ยวให้เขาเดิน
ตรงนี้เห็นแล้วน้ำมา เดี๋ยวพอเดี๋ยวที่หน้าเขาปฏิเสธให้นะให้เรา
ถ้าเป็นห้องที่เราทำเนี่ยเราทำ
นี่ต้องถามว่าถ้าเป็นความดันลบที่หน้าเนี่ยเขาไม่ยอมใส่แมสไม่ยอมฉีดวัคซีนเขาก็ตายเยอะ
เนี่ยตอนนี้ตายเป็นวันเจ็ดแสนเนี่ย
แต่ที่ที่อเมริกานี่คนที่ติดส่วนใหญ่